สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พอดีวันนี้พี่ตีมีเวลาที่จะปลูกพูด่างใส่ในกระถางขนาด 4 นิ้วนะคะ เพื่อต้องการที่จะขยายพันธุ์เพิ่มนะคะพูด่างมีประโยชน์มากนะคะสำหรับใครที่โดยเฉพาะมือใหม่นะคะ ต้องการที่จะหาไม้ประดับมาปลูกไว้ในอาคารบ้านเรือนนะคะพูด่างเขายังเป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือมือใหม่นะคะ สามารถปลูกได้นะคะ เขาสามารถปลูกได้ทั้งในดินแล้วก็ในน้ำเปล่านะคะพูด่างยังเป็นพืชที่ฟอกอากาศนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราไปปลูกไว้ในอาคารนะคะ ในสำนักงานนะคะ โดยเฉพาะในบริเวณที่ทำงานสำนักงานเนี่ยนะคะ จะมีมลพิษโดยเฉพาะการใช้ เครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ในบริเวณพื้นห้องพื้นอาคารนะคะ มีการใช้เคมีในการขัดถูเช็ดพื้นนะคะ ซึ่งก็จะมี เคมีปนอยู่ในห้องหรือในที่ทำงานอยู่แล้วนะคะพูด่างยังสามารถช่วยดูดสารพิษเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะพูด่างยังเป็นไม้ประดับที่เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ บ้านใดปลูกไว้นะคะ จะให้ความสงบความร่มเย็นนะคะ ให้ความสุขนะคะ ซึ่งนอกจากจะเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศแล้วนะคะ ยังเป็นไม้ที่มีความเป็นมงคลนะคะ ใครปลูกไว้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะพาไปเลือกกิ่งเลือกยอดนะคะ มาทำการปลูกลงในกระถางนะคะ ปลูกยังไงให้เขามีลักษณะที่ฟอร์มสวยนะคะ และก็สามารถนำไปวางจำหน่ายได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเคล็ดลับดีๆนะคะ จากพี่ตีนะคะ จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเลือกยอดแล้วก็กิ่งพันธุ์กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือพูด่างที่พี่ตีได้ทำการเพาะเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ และก็ต้องการที่จะขยายให้เยอะมากกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะต้องการปลูกไว้ในกระถางแล้วก็อาจจะมีการแบ่งปันนะคะ ถ้ามีจำนวนเยอะขึ้นนะคะ การดูแลของพี่ตีนะคะ จะใช้เป็นปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยคอกเนี่ยพี่ตีจะใช้เดือนหนึ่งสัก2ครั้งนะคะ ส่วนปุ๋ยละลายช้าเนี่ยสัก 2-3 เดือนก็ใส่ทิ้งไว้เลยนะคะ จะช่วยให้ ใบพูด่างของเราเนี่ยมีลักษณะที่สวยนะคะ สังเกตนะคะช่วงนี้นะคะพูด่างเริ่มจะมีหนอนแล้วก็แมลงเข้ามาแทะกินใบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่ตีก็จะต้องทำการเตรียมนะคะเตรียมน้ำยาฉีดพ่นนะคะ ซึ่งก็จะใช้ เป็นอินทรีย์นะคะในการปลูกซะมากกว่านะคะพี่ตีจะไม่ใช้เคมีนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการตัดยอดนะคะไปทำการปลูกลงในกระถางขนาด4นิ้วกันค่ะ อย่างพูด่างที่พี่ตีมีในตอนนี้นะคะก็ที่เป็นแม่พันธุ์ก็จะเป็นพูด่างที่เป็นลักษณะธรรมดาเลยนะคะแล้วก็เป็นพูด่างทองนะคะสีของเขาก็จะออกเป็นสีทองสวยดีนะคะพี่ตีเอามาตั้งรวมๆกันแต่ว่าแยกกระถางในการปลูกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการตัดยอดกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะอย่างที่พี่ตีจะทำการเลือกนะคะก็จะนับข้อ จากใบจาก ตรงนี้ค่ะนับลงไปประมาณ3ใบนะคะ1 2 3พี่ตีก็จะตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะก็ให้รากของเขาติดไปด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่พี่ตีได้ตัด พูด่างมานะคะวันนี้พี่ตีจะสาธิตให้ดู2ชนิดนะคะเป็นพูด่างราชินีสีทองแล้วก็พูด่างราชินีที่เป็น ด่างขาวนะคะแต่ว่าจริงๆอย่างพี่ตีถืออยู่นี่ไม่ใช่เฉพาะด่างขาวอย่างเดียวนะมันจะมีด่างออกเป็นสีเหลืองด้วยนะคะสวยดีนะคะยิ่งถ้าเราเลี้ยงให้ปุ๋ยให้น้ำเขาเต็มที่เนี่ยใบเขายิ่งใหญ่กว่านี้นะคะเขาจะยิ่งออกลายสวยมากนะคะก็เป็นลักษณะความสวยที่ หาได้ง่ายนะคะจริงๆแล้วนะคะ สวยไหมคะก็สีก็จะตัดกันเนาะค่ะ หลังจากที่พี่ตีเตรียมกระถางไว้เสร็จนะคะดินที่ปลูกเนี่ยก็จะเป็นดินปรุงทั่วไปซึ่งมีส่วนผสมของปุ๋ยคอกนะคะที่พี่ตีมีอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวหรือไม่ก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะคลุกลงไปด้วยนะคะเพิ่มธาตุอาหารให้กับ พูด่างที่เรากำลังเพาะเลี้ยงใหม่ๆนะคะ วันนี้พี่ตีจะทำการจับช่อ เป็นพูด่างราชินีสีทองก่อนละกันนะคะ สวยดีนะคะ จับช่อในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวพี่ตีขอถอดถุงมือก่อนนะคะ ที่เราเคยซื้อมานะคะเขาก็จะทำการจับช่อในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะคะอย่างใบไม่สวยเนี่ยเราก็ตัดออกนะคะเพราะว่าช่วงนี้ หนอนแมลงเริ่มชุมเข้ามาแล้วนะคะเพราะว่าพี่ตีไม่ได้พ่นน้ำยา น้ำส้มควันไม้นะคะเพราะว่ายุ่งกับงานอย่างอื่น เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องตัดนะคะ
จับช่อแบบนี้นะคะ แล้วก็นำปลูกลงดินได้เลยนะคะ ช่อต่อไปแล้วก็ ใช้มือ
ค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการจับช่อ พูด่างนะคะ ที่ต้องการที่จะขยายในกระถางขนาด 4 นิ้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะพี่ตีได้ขยายพูด่างที่เป็นลายหินอ่อนนะคะ ในกระถางขนาด 5 นิ้วนะคะ ซึ่งก็ กระถางนี้นะคะประมาณ 20 วันแล้วนะคะเขาก็มีรากแล้วนะคะรากเริ่มทะลุแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นกระถางขนาด 2 นิ้วนี้นะคะ ที่พี่ตีทำให้ดูเป็นตัวอย่างพี่ตี ต้องการให้เขามีรากเริ่มเลื้อยยาว เพราะว่าถ้ากระถางย้ายลงในกระถางขนาดใหญ่ เขาจะได้เลื้อยใส่เสาหลักได้เร็วขึ้นนะคะ เคล็ดลับนี้นะคะเป็นเคล็ดลับที่พี่ตีทำอยู่นะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่ชื่นชอบพูด่างนะคะ ก็เหมาะมากนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ต้องการจะปลูกไม้เลื้อย หรือไม่ก็ไม้ประดับในบ้านในอาคารในห้องนะคะ ในที่ทำงานนะคะ ช่วยดูดมลพิษในอากาศได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ คลิปนี้พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ